การตกชั้นเป็นสิ่งที่แฟนบอลนั้นไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับสโมสรที่ตัวเองเชียร์แต่มันคือสีสันหนึ่งอย่างในโลกของฟุตบอลหากใครทำผลงานได้ไม่ดีก็มีสิทธิ์ร่วงกันได้ทั้งนั้นความเสียหายจากการตกชั้นตามมาหลายต่อหลายอย่างทั้งโอกาสในการเล่นฟุตบอลระดับสูงรวมถึงสิ่งสำคัญสุดๆนั่นก็คือรายได้ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดหรือเงินรางวัลมันจะหายไปค่อนข้างมากซึ่งบางสโมสรก็ถึงขั้นเกิดวิกฤตทางการเงินกับการร่วงไปเล่นในลีกรองมาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังจากอังกฤษก็เคยร่วงตกชั้นไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เช่นเดียวกับทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสกับเหตุการณ์กันโชโปลีหรือเอซีมิลานที่หล่นไปเล่นลีกรองในช่วงต้นยุค แปดสิบ แม้แต่อาร์เซนอลที่อยู่ในลีกสูงสุดของอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ก็ยังเคยตกชั้นมาแล้วก่อนหน้านั้นอย่างไรก็ตามนะครับในวงการฟุตบอลยุโรปก็ยังมีบรรดายักษ์ใหญ่ที่ยังไม่เคยเจอกับประสบการณ์ที่ร่วงตกชั้นไปเล่นในลีกรองมาก่อนเช่นเดียวกันวันนี้ทีมงาน FootballMax จึงได้รวบรวมบรรดาทีมที่ไม่เคยไปเล่นในลีกรองประเทศของตัวเองมาให้ได้ชมกันจะมีทีมไหนบ้างรอชมได้เลยครับถ้ากำลังตามหาช่องฟุตบอลที่เน้นสาระตามกระแสไม่มีตก FootballMax พร้อมมอบทุกสิ่งให้ทุกท่านเพียงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์แบบตึงๆจากเราได้ทุกวันนะครับ ทีมแรกบาร์เซโลนาเมื่อนึกถึงบาร์เซโลนาเราก็จะนึกถึงสุดยอดสโมสรที่ครองอำนาจในวงการฟุตบอลสเปนควบคู่ไปกับเรอัลมาดริดซึ่งก็คงไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะร่วงตกชั้นและมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับทัพเจ้าบุญทุ่มยังไม่เคยหล่นไปเล่นในลีกรองจะมีได้เสียก็ฤดูกาล สองพันสองถึงสองพันสาม ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟันเก่าทีมนำห่างโซนตกชั้นเพียงสามแต้มก่อนที่กุนซือชาวดัตช์จะทำการยกเลิกสัญญากับสโมสรร้อนถึงราโดมีอันติชเข้ามากอบกู้สถานการณ์จนสามารถทำให้ทีมนั้นจบอันดับหกได้ในท้ายที่สุดทีมที่สองเรอัลมาดริดเช่นเดียวกันกับบาร์ซ่านะครับยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมของสเปนอย่างเรอัลมาดริดเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่เคยตกชั้นสมกับเป็นสโมสรที่คว้าแชมป์ลีกมากที่สุด สามสิบห้า สมัยพวกเขาไม่เคยเข้าใกล้กับการตกชั้นเลยด้วยซ้ำอันดับ สิบเอ็ด คือจุดต่ำที่สุดที่พวกเขาเคยอยู่จนมาถึงในปัจจุบันนะครับทั้งสองทีมก็ยังคงขับเคี่ยวกันอยู่ด้านบนของวงการฟุตบอลสเปนโดยมีแอตเลติโกมาดริดคู่ปรับร่วมเมืองที่เข้ามาสอดแทรกได้บ้างในบางฤดูกาล ทีมที่สามแอตเลติกบิลเบานี่คือทีมที่ฝ่าฟันต่อสู้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อบิลเบามีประเพณีที่สืบทอดกันมาหนึ่งอย่างคือการใช้นักเตะลงสนามซึ่งจะต้องเป็นผู้เล่นที่เกิดในแคว้นบาสของพวกเขาเท่านั้นซึ่งนั่นก็เป็นข้อกำหนดที่ทำให้ทีมนั้นขยับขยายได้อย่างยากลำบากในยุคที่ฟุตบอลนั้นขับเคลื่อนด้วยเงินเพื่อใช้ซื้อขายตัวผู้เล่นซึ่งพวกเขาก็ยังยืนหยัดนะครับเป็นทีมที่ยังไม่เคยร่วงตกชั้นไปเล่นในลีกรองแม้ว่าในยุคหลังๆจะไม่ได้มีความสำเร็จในรูปแบบโทรฟี่รายการใหญ่แต่พวกเขาก็มักจะสร้างปัญหาให้กับบรรดาทีมระดับบนและสามารถจบฤดูกาลด้วยเลขตัวเดียวไม่ต้องไปนั่งลุ้นหนีตกชั้นได้เป็นประจำทีมต่อมาบาเยิร์นมิวนิกไปดูฝั่งบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับทีมแรกคงไม่มีใครเซอร์ไพรส์เท่าไหร่กับบาเยิร์นมิวนิกเตยแห่งฟุตบอลเมืองเบียร์พวกเขาคือทีมที่เป็นแชมป์มากที่สุดคะแนนสูงสุดชนะเยอะที่สุดและแน่นอนว่ายังไม่เคยหล่นไปเล่นในลีกาสองและก็เชื่อว่าในอนาคตนับจากตอนนี้ไปพวกเขาก็ยังคงห่างไกลกับคำว่าตกชั้นอย่างแน่นอนนะครับเท่านั้นไม่พอพวกเขากำลังทำสถิติลุ้นแชมป์ลีกเป็นสมัยที่สิบเอ็ดติดต่อกันอยู่ด้วย ทีมต่อมาไบเออร์เลเวอร์คูเซนห้างขายยาเป็นหนึ่งในสโมสรระดับกลางที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้เลย ซึ่งช่วงที่รุ่งโรจน์ของพวกเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่เป็นพระรองเท่านั้น เพราะเคยเกือบได้สัมผัส trophy เมื่อฤดูกาล สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง แต่ก็ไปเสียท่าในช่วงท้ายซีซั่นทั้งๆที่นำคู่แข่งอยู่ ห้า คะแนน ส่งผลให้ปีนั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ไป แต่ไม่ว่าพวกเขาจะอับโชคเรื่องการคว้าแชมป์เพียงใดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่เคยตกชั้น พวกเขาอยู่ในลีกสูงสุดมาอย่างต่อเนื่อง และในฤดูกาลนี้ก็ยังคาดว่าจะเป็นแบบนั้นต่อไปกับผลงานณปัจจุบัน ทีมต่อมา โวล์ฟสบวก โวล์ฟสบวกเป็นหนึ่งในสโมสรที่ผลิตผู้เล่นดาวรุ่งชื่อดังหลายต่อหลายคนและมักจะเสียให้กับทีมใหญ่ๆอยู่เป็นประจำ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังไม่ถึงขั้นโดนดูดนักเตะไปจนทำให้ทีมต้องตกชั้น เท่านั้นไม่พอนะครับในช่วงยุคตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมายังมีซีซั่น สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ที่ทัพหมาป่าทะยานไปเป็นแชมป์ลีกสูงสุด มีแต้มเหนือบาเยิร์นมิวนิกเพียง สอง คะแนนได้อีกด้วย ต่อกันที่ทีมเยอรมันอีกทีมนะครับฮอฟเฟนไฮม์เอาเข้าจริงๆในอดีตที่ผ่านมา สาม ทีมจากเยอรมันที่เราพูดถึงกันไปจริงๆแล้วพวกเขาก็เคยตกชั้นมาก่อน แต่นั่นเป็นช่วงก่อนที่จะมีการก่อตั้งบุนเดสลีกาเกิดขึ้น ขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ยังไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้น นับตั้งแต่ที่พวกเขาก้าวสู่บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกจากการเลื่อนชั้นในปี สองพันแปด มาจนถึงปัจจุบัน สิบห้า ปีแล้วนะครับ พวกเขายังไม่เคยกลับมาเล่นในลีกาสองอีกเลย แต่ถือเป็นทีมที่เกือบไม่รอดเช่นเดียวกันอย่างเช่นในปี สองพันสิบสาม ที่พวกเขาจบอันดับ สิบหก ต้องไปเพลย์ออฟกับไกเซอร์สลาวเทิร์นแต่พวกเขาก็ยังรอดมาได้ มากันที่ทีมสุดท้ายนะครับคราวนี้ข้ามไปฝั่งที่ประเทศอิตาลีกันบ้างอินเตอร์มิลาน หากยูเวนตุสไม่ได้เจอกับเหตุการณ์กาโชโปลีอินเตอร์มิลานคงไม่ใช่ทีมเดียวที่ยังอยู่ยงคงกระพันในกาโชเซเรียอาอิตาลีแบบนี้ ทัพงูใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่ที่ยังไม่เคยตกชั้นไปเล่นในเซเรียบีและคว้าแชมป์ลีกมาได้ สิบเก้า สมัย ซึ่งปีที่โดดเด่นคือการได้ทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่และแชมป์ล่าสุดก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ สอง ซีซั่นก่อน พวกเขาเป็นทีมเดียวในอิตาลีที่แข่งขันในเซเรียอาทุกฤดูกาลนับตั้งแต่เข้ามาในลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax